สวยไหม ชมบรรยากาศริมเล บรรยากาศริมรอบๆทะเลจ้ะพี่น้อง น้ำสีฟ้า น้ำทะเลสีฟ้างามงามจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งนี่จ้ะ คลื่นยักษ์คลื่นใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ รอบๆ สวยงามมากเลยธรรมชาติ ฟังเสียงคลื่นกันค่ะ ฟังเสียงคลื่นทะเล คลื่นเป็นตาย้าน เสียงเสียงดังแห้งๆจ้ะ พี่น้องยายน้องสิพาไปเบิ่งช่วงไอ้ ก้อนหิน นี่ค่ะ โอ้คนหลายอยู่เด้อนั่น จ้ะพี่น้อง พามาชม ทะเลหิน โอ้ยเสียงคลื่นแม่เป็นตาย้านแท้ นี่นะจ๊ะ เสียงคลื่นดังแห้งๆเป็นตาย้าน จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงสิพามาชมหิน หินภูเขา หินทะเล จ้าพี่น้องโอ้ยลม ลมแห้งจ้าพี่น้องสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเลยค่ะ มันคือหิน มันคือหินจากภูเขาไฟระเบิดค่ะแล้วก็เป็นลาวาที่ไหลลงมาสู่ท้องทะเลจ้าพี่น้อง นี่จ้า ดูนะคะพี่น้องจ๋าสวยงามมากๆจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องอุ้ยสะอ่อนจ้าเบิ่งเบิ่งทางนั้นแฮงเบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง แฮงสูงคักสูงแน่พุ่นพุ่นพุ่น ขึ้นสูงขนาดเลยทางนั้นจ้าพี่น้องเบิ่งเด้ สะอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง ไม่อยากกลับบ้านเลยอยากอยู่จังสี่อ่ะ <laughs> อยากอยู่แบบนี้ บ่หนาวนะคะอากาศไม่หนาวค่ะแต่ลม ลมดีจ้ะพี่น้องจ๋าใส่หมวกจะปลิวแล้วนี่ สวยงามมากๆจ้ะ ดูค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะทะเลหินตรงนี้ค่ะ ว้าว สวยสวย ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยจ้า ว้าว เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติที่สวยงาม นี่ก็คือทะเลหินหาดหาดหินค่ะพี่น้อง ที่อยู่ บนเกาะ ที่อยู่ในเกาะ มาวี ใน ในฮาวายค่ะ ดูจ้า ดูหิน หินที่โดนน้ำ สาดซัดสาดมาก็จะสึกก่อนแบบนี้จ้ะ สวยงามตะการตามากค่ะ สวยบ่ค่ะพี่น้อง ยายนงก็เพิ่งได้มาเห็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ มันเป็นอะไรที่สวยงามที่สุด อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เดี๋ยวยายนงจะพาเดินไปชมทางหาดฝั่งนี้จ้ะ นี่เอ่อเสียงนักท่องเที่ยวอยู่ด้านล่างเขาถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน หาดทรายสีขาว อุ้ยวิวสวยมากเลยจ้ะพี่น้อง ชมค่ะพี่น้องจ้ามาชมด้วยกันจ้ะ สวยงามตะการตา ธรรมชาติสร้างมา อืม ชมเพลินๆเลยจ้า เดี๋ยวยายนงจะพาเดินลงไปชมตรงด้านล่างที่ที่มีนักท่องเที่ยว อยู่ด้านล่างกันนะคะ นี่คือทะเลหินค่ะพี่น้องจ๋ามาชมด้วยกันค่ะ หินนี้คือ เป็นหินที่มาจากภูเขาไฟระเบิดค่ะที่ไหลลงสู่ทะเล พอความร้อนโดนกับน้ำทะเลก็จะกลายเป็นหินแบบนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยลมแรงมากเลยค่ะ ดูคลื่นซัดคลื่นสูงสวยงามมากจ้ะ ว้าว หินภูเขาไฟ หรือที่เรียกกันว่าลาวาลาวาลาวานั่นแหละค่ะพี่น้อง ไหลลงสู่ทะเลจ้ะ ที่เป็นเป็นอ่า ที่เป็นของเหลวเลยสีแดงๆที่เรียกว่าลาวา ไหลลงสู่ทะเลแล้วก็จะเป็นโดนโดนน้ำทะเลก็กลายเป็นหินแบบนี้จ้ะ อันนี้ยายนงก็ได้ศึกษาถามเข้ามานะคะเขาพูดให้ฟังคนแถวนี้เขาพูดให้ฟังค่ะ แล้วก็เข้าไปอ่านในเว็บ อุ้ยสวยงามมากจ้ะพี่น้อง ว้าว นี่จ้ะพี่น้องดู นี่เป็นก้อนหิน นี่เป็นลาวา กลายเป็นก้อนหินดำๆเนี่ยจ้ะ โอ้สวยงามมากค่ะ อ้า <laughs> กระเด็นถึงหน้ายายนงเลยน้ำ อุ้ยสวยงาม ว้ายโดนโดนหน้ายายนงเลยเปียกเลย อุ้ย อุ้ยสวยงามจ้า โอ้ อืมสวยงามจริงๆเลย ชมเพลินๆเลยเนี่ย ไม่ต้องไปไหนเลยพี่น้อง <laughs> ยายนงยายนงพามาชมธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้สร้างนะคะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเลย เป็นก้อนหินเป็นหินภูเขา หินจากลาวาค่ะ ว้าว อุ้ยงามอีหลีอีหลอจ้ะพี่น้องจ้า ตรงนี้ค่ะ กระเด็นสาดมาถึงหนายายนงเลยเมื่อกี้นี่ อากาศก็ดีดีจ้ะพี่น้อง อุ้ย สะอ่อนจ้า ลงเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีแต่ก้อนหินค่ะ อันตรายจ้า แต่มาถ่ายรูปมาชมมาถ่ายอะไรได้จ้ะ แต่เขาห้ามลงเล่นนะคะ มันเป็นที่อันตรายค่ะ โอ้ย โอ้ย มันเป็นอีหยังที่งามตะการตาอีหลีค่ะพี่น้องจ้า ว้าว สูง สูงมากเลยจ้ะขึ้นนั่นนะ อุ้ย ตรงนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนค่ะ สะอ่อน จ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ยายนงด้วยนะจ้าเด้อ พี่น้องจ๋า เพื่อนๆที่รักทุกท่านจ้า ชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชม หินภูเขาหิน เขาเรียกว่า อุ้ยสวย อุ้ย กระเด็นมาถึงหน้ายายนงอีกแล้ว หินภูเขาไฟค่ะ จากลาวากลายเป็นหิน ไหลลงสู่ทะเลแล้วกลายเป็นหินแบบนี้จ้ะพี่น้อง อุ้ย ชมแล้วก็ไม่อยากไปไหนเลยจ้ะ อยู่นี่มืดมือบ่หือคืองามแท้ โอ้ย สะอ่อนจ้ะพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมที่ติดตามยายนงจ้า ขอบคุณนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ